อ่าวันนี้แปลกหน้าหน่อยนะครับผมวันนี้คุณเจวรลปัตนะฮะเจวรลปัตเขาไม่อยู่นะครับผมก็เป็นผมนะฮะรีซอร์ทเทวันโไทยนะครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็ว่าที่ใครพูดเองไปหมดเลยอวันนี้ก็มาแทนเจนะครับหนึ่งวันนะครับก็วันนี้ผมอยู่กับโค้ชโย่งนะครับมีว่าที่ไหมพี่มีว่าที่อะไรไหมว่าที่กังไม่เอานะ ไม่เห็นนะเขาเริ่งนี่อยู่นะเขาเริ่มกวาดล้างนะตอนนี้นะตำนาน14 v f 14เทโลใครเก่งกันไม่ต้องถามเก่งทั้งคู่เอ๊ะเป็นไงแต่ตัวเลขกันยูสอไอศอร์ไอศอร์เอาอะไรพี่โยเอาแล้ว่าเก่งทั้งคู่เขาเรียกว่าคิดในท้องพี่เป็นผูอย่างี้นะพี่โยกเก่งพลปสพลอาเขาเล่าพลปสนี่ยดีกว่าแต่พี่โยกจำนวนประตูยิงเยอะกว่าผม พี่โย่งนี่น่าเสียดายกว่าผมอีกนะเน่เน่อย่าไปพูดอย่างนั้นทำไมคือเก่งคนละพอสออย่างนี้ดีกว่าแต่พี่ปฏิญีประตูเยอะกว่าแต่ถ้าเองกับพี่รวมกันอะก็ยังไม่ถึงเลูกฉย้ปเลยไม่ได้ถูกจริงๆริงเลยนะพี่จะเสียดายทำไมรึเปล่าไม่เสียดายตอนที่เล่นไทยลีกอะคือไปอยู่กระดานตันมาพักเลยนะอ่าใช่แล้วก็กลับมาบางทีคือเล่นบ้างไม่เล่นบ้างอ่ะเออพอยังเกือบร้อยอ่ะเล่นบ้างไม่เล่นบ้างคิดดูสิฮะเล่นบ้างเมาบ้าง ไอ้ทั้งเมาทั้งเล่นอยู่ด้วยกันเลยลงไปเล่นทั้งยิงเลยอยู่ลงเล่นทั้งเมาเมายังยิงไม่พอดีประตูผู้ช่วยท้าอยู่กลมเราก็ไล่ไก่เอาบูเเท่าจริงอ่าเออแต่ว่าตอนนี้เราหนึ่ไลนแลเฮ้ยเเเเลยเ้ยเจม่งสอง เอาแล้วพี่เจกู้ทำรายการกูไม่สนหรอกว่าชอบเลยใครดูเยอะตอนนี้แต่กูพันไลค์รายการนี้เอ๊ะของมึงอ่ะนี่ตัดคิดได้โค้งไอ้เจนะกว่าจะได้ไลค์เนี่ยนะเป็นไงเร็วกว่ามึงคนไม่คนก็ชอบรายการนะไม่ใช่ผมพี่ขอบไปใช่แต่รายการนี้ตั้งแต่กูดูมาไม่เคยได้พันไลค์นะจริงเหรอตั้พี่าตายปอได้ไหมปอ เราเนี่ยจะเป็นประวัติศาสตร์เฮ้ยสุดยอดขน้นต่อไปเราต้องไม่จัดที่นั่นเลยการนี้ไม่ทำแล้วเพราะถ้าจัดปั๊บต่อไปจะไม่ได้พันไรที <c oughs> สถิติตกถูกต้องเน <c oughs> ี่ย <c oughs> ไม่ไหลมาแล้วไหลมาไ,ไม่ได้พันไรแต่มันให้ตังนะอะไรนะแต่มันให้ตังนะไม่ได้เฮ <c oughs> ้ย <c oughs> อุดมการเหรออุดมการณสิถ้าพันไรนี่คือเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรรู้เปล่าเออพิธีกรพันไลเออต่อไปไม่ใช่นี่เอาเลยกูตกโบยเส้นมาเพี้ยนแล้วก็ดูแล้วอะไหลแล้วนี่ออกเพี้ยนแล้วกู เอ้าไอ้ไอ้ปองไม่เปิดเพลงกูจะเต้นไงวะเออจะกลับมาจะกลับมาเออจะกลับเฉยงอะไรวะวเริ่มให้ลูกพี่กูโยกยังไงอดินเนินไอนี่โย่ใส่กางเกงเข้าเผาแล้วเดินนี่ยมือเนอ่ยเอ้ากูเต้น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 เออเออไอโย่ไอนี่ออดเฟรไอ้ซอลกูวรายการนี้จบเหมือนรายการเถื่อนของมึงกแก เราเปลี่ยนสไตล์เราเปลี่ยนสไตล์คือแบบเราพี่โยงเนี้ยคือรายการนี้นะบอกซะก่อนว่าวันนี้นะจะเป็นแค่ครั้งเดียวที่จะมีเต้นใช่เพราะว่ารายการเนี้ยจริงๆคอนเซ็ปต์ก็คือวิเคราะห์หลังเกมวิเคราะห์ลูกเิงเขาจะเป็นโค้ดแขกโค้ดเบสโค้ดเจเดตใช่เพราะว่าถ้าโค้ดเบสมาเต้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้นะหรือไอ้โค้ดจะเด็ดมาเต้นเบรกแดนเนี่ยไม่ได้แแค่จะลุกจากเก้าอี้เนี่ยยังลำบากแค่ตอนนี้นั่งไม่หลับก็โอเคแล้วนะ แต่เด็กโทษทีนะไม่ได้อำพี่พูดอ่าโอเคนะอย่างโค้ชแข่งจะ่ไปเต้นไม่ได้เพราะโค้ชแข่งเขาเขาไปหลักการหลักการเขาหลักการเนะเคนไม่เชื่อถืออ่ะขอเพ่งีกทีขอเพ่งีกทีนี่พี่ยงเดินเงี้ยอยู่ได้พับเดินแล้วตัวใหญ่แล้วจับตัวพี่ไมปมาไปมาแล้วมึงอ่ะแล้วมึงอยู่ได้พับมึงจะซอลอะไรผมเนี่ยถือถือถือเบียร์เดินเออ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 แล้วก็ดังดังอ่ะพอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็น่าเกลียดแล้วพอแล้ว อเออาเฮ้ยได้พาลายการเจเสียหมดแล้วเนี่ยเจยขอโทษ<ม>นะมนุษย์ทำแบบขึ้นมาช่องไทยลีกเข้าอุศา่เนี่ยนะเออโอ้โหตายแล้วเ,ออเออี่ยมันมีออนในช่องไทยลีกด้วยเนี่ยก็ไม่เป็นไรนี่ก็ยอดหลายคนดูเยอะคุณจะเอาอะไรไทยลีกฮะออลืมไปมันออนในไทยลีกด้วยนะก็ทำไมอ่ะก <c oughs> ็ะนี่เวลาคุณวิเคราะห์อบอลน,นะคุณจำเป็นไม่ต้องวิเคราะห์อย่างนั้นไม่จำเป็นใช่ไหม วิเคราะห์เหมือนกันก็กูก็จะโปรไลเซ้นนะทำเป็นเล่นงเลยอ่ะเอาดิเอาดิเ้อันนี้ทำเป็นเรื่องนะอายุยี่สิบปีเหมือนกันน่ะเอาดิเอ้าดิ <laughs> มามา